น้องหญิงคลื่นพลังบุญ อดีตนักธุรกิจรางวัลใหญ่
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ไอ ดี แอท วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เป็นไวรัลมากๆเลยนะคะสำหรับน้องหญิงคลื่นพลังบุญหรืออาจารย์น้องหญิงค่ะ และคลิปนี้จะพาไปส่องโปรไฟล์กับอดีตที่เป็นนักธุรกิจของนางกันค่ะ อาจารย์น้องหญิงมีชื่อจริงว่านางสาวโสรวีทองอิน ก่อนที่จะมาเปิดสำนักคลื่นพลังบุญเนี่ยอดีตเป็นนักธุรกิจมาก่อน โดยในปี หกสิบสาม กวาดรางวัลนักธุรกิจยอดเยี่ยมของดาราวาไรตี้อวอร์ดครั้งที่สอง ซึ่งตอนนั้นนะคะพูดจาฉะฉานต่างจากปัจจุบันที่พูดเจ้าขาเจ้าขาค่ะ มีดีกรีจบการศึกษาระดับปริญญาโท ด้านวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อม เป็นถึงนักวิจัยและนักพัฒนา และมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับบริษัทเอกชนหลายแห่ง แต่ช่วงหลังเนี่ยมีปัญหาชีวิต เพราะบริษัทไม่ประสบความสำเร็จ แถมยังมีปัญหาทางด้านความรัก จนทำให้มีปัญหาในด้านสุขภาพค่ะ และได้มีโอกาสใช้ชีวิตทางด้านทางธรรม จนกระทั่งญาณเปิดค่ะ จากนั้นก็เป็นไวรัลและทำให้เรารู้จักเขาจนถึงตอนนี้ค่ะ เพราะว่าอาจารย์น้องหญิงเนี่ยมีการอ้างตัวและเปิดเผยว่าเจ้าตัวเนี่ยค้นพบญาณจากพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ซึ่งอาจารย์น้องหญิงนะคะจะมีอาการแปลกๆอยู่ตลอดเวลาค่ะ หลายๆอย่างหลายๆคอมเมนต์แตกเป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งแรกก็คือเห็นใจคงจะผิดหวังจากธุรกิจและชีวิตของตัวเอง จึงทำให้ได้เกิดมาเป็นน้องหญิงร่างที่สองหรือเรียกได้ว่าบุคลิกที่สอง ส่วนคอมเมนต์อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็ศรัทธาและเชื่อในองค์ของน้องหญิงค่ะ ว่าคลื่นพลังบุญเนี่ยมีจริงๆและถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset